สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุรัมภาคงศรีทอง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนห้วยยอดลึงวิทยาคารค่ะ จะมานำเสนองานวิจัย เรื่องการศึกษาผลการปรับปรุงดิน โดยใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนดินที่มีที่มีต่อคุณภาพของดิน และการเจริญเติบโตของผักบุ้งในแปลงเกษตรโรงเรียนห้วยยอดลึงวิทยาคาร จังหวัดตรังค่ะ คณะผู้วิจัย เด็กหญิงชนิการจุลละเอียด เด็กหญิงพิมชนกสุวรรณรักษ์ เด็กหญิงสุรัมภาคงศรีทอง ระดับชั้นประถมศึกษา อาจารย์ที่ปรึกษานางสุเทวี รัตนาศิโรรัตน์ นางจุฑาทิพย์เกิดไข่แก้ว โรงเรียนห้วยยอดลึงวิทยาคาร สำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรัง เขตสองค่ะ การใช้ประโยชน์ที่ดินติดต่อกันเป็นเวลานาน เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ลดลง ไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช สอดคล้องกับปัญหาของดินในแปลงเกษตร ของโรงเรียนห้วยยอดลึงวิทยาคาร ซึ่งพบว่าดินถูกใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน ปลูกพืชจะส่งจะส่งผลผลิตต่ำ ดังนั้นจึงหาแนวทางในการปรับปรุงดิน เพื่อให้สภาพของดินสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูกได้และให้ผลผลิตที่ดีขึ้น เป็นการรักษาคุณภาพของดินให้คงความอุดมสมบูรณ์ จากการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องพบว่า ปุ๋ยมูลไส้เดือนดินมีปริมาณอินทรีย์อินทรีย์วัตถุสูง มีธาตุอาหารที่พืชสามารถนำไปใช้และเป็นประโยชน์ต่อดิน ส่งผลต่อความปลอดภัย ส่งผลต่อความปลอดภัยต่อผู้ผลิต ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ดังนั้นคณะผู้วิจัยจึงสนใจปรับปรุงดิน โดยใช้มูลไส้เดือนดิน เพื่อศึกษาผลใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน ปรับปรุงดินที่มีต่อคุณภาพของดิน และการเจริญเติบโตของผักบุ้งในแปลงเกษตรโรงเรียนห้วยยอดลึงวิทยาคาร จังหวัดตรังค่ะ คำถามวิจัย หนึ่ง การใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนดินในการปรับปรุงดิน มีผลต่อการปรับปรุงคุณปรับปรุงคุณภาพของดิน ในแปลงเกษตร โรงเรียนห้วยยอดลึงวิทยาคารหรือไม่อย่างไร สอง การใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนดินในการปรับปรุงดิน มีผลต่อการเจริญเติบโตของผักบุ้งในแปลงเกษตรโรงเรียนห้วยยอดลึงวิทยาคารหรือไม่อย่างไร สมมติฐานงานวิจัย การใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน ปรับปรุงดินในแปลงเกษตรก่อนปลูกผักบุ้ง จะส่งผลต่อการปรับปรุงคุณภาพของดิน ถ้าดินมีความเป็นกรดด่างเหมาะสม และมีปริมาณไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ในปริมาณมากขึ้น จะทำให้การเจริญเติบโตของผักบุ้งในแปลงเกษตรโรงเรียนห้วยยอดลึงวิทยาคาร เจริญเติบโตได้ดีขึ้นค่ะกำหนดจุดศึกษา เลือกใช้พื้นที่แปลงเกษตรโรงเรียนห้วยยอดลึงวิทยาคาร จังหวัดตรัง เป็นจุดเก็บตัวอย่างดินค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ ใช้ชุดทดสอบดินภาคสนาม หาปริมาณไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และความเป็นกรดด่างของดินของกรมพัฒนาที่ดินค่ะ วิธีดำเนินงานวิจัย หนึ่ง เก็บตัวอย่างดินจากแปลงเกษตร และทดสอบตัวอย่างดินก่อนก่อนการปรับปรุงดินค่ะ สอง ทำการปรับปรุงดินโดยใช้มูลไส้เดือนดิน สัดส่วนดิน สองส่วน ปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน หนึ่งส่วน ทิ้งไว้ สิบ วันค่ะ สาม ตรวจสอบคุณภาพของดินที่ได้รับการปรับปรุงดิน โดยใช้มูลไส้เดือนดินแล้วเพื่อเปรียบเทียบคุณภาพของดินก่อนและหลังการปรับปรุงดินด้วยมูลไส้เดือนดินค่ะ สี่ ดำเนินการปลูกผักบุ้ง สังเกต และบันทึกความสูงและจำนวนใบของผักบุ้งทุกวันเป็นเวลา สามสิบ วันค่ะ ผลการวิจัย ผลทดสอบตัวอย่างดินก่อนและหลังการปรับปรุงดินด้วยมูลไส้เดือนดิน พบว่า ดินก่อนตัวอย่างดินก่อนการปรับปรุงดิน ความเป็นกรดด่างของดิน ห้าจุดห้า ปริมาณไนโตรเจนต่ำ ปริมาณฟอสฟอรัสต่ำมาก ปริมาณโพแทสเซียมต่ำมาก ตัวอย่างดินหลังการปรับปรุงดิน ความเป็นกรดด่างของดิน หกจุดห้า ปริมาณไนโตรเจนปานกลาง ปริมาณฟอสฟอรัสสูงมาก ปริมาณโพแทสเซียมสูงค่ะ บันทึกการเจริญเติบโตของผักบุ้งเป็นเวลา สามสิบ วัน ความสูงของผักบุ้งที่ปลูกในดินที่ไม่ได้รับปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน น้อยกว่า ความสูงผักบุ้งที่ปลูกในดินที่ได้รับปุ๋ยมูลไส้เดือนดินมากกว่าจำนวนใบของผักบุ้งที่ปลูกในดินที่ไม่ได้รับปุ๋ยมูลไส้เดือนน้อยกว่าจำนวนใบของผักบุ้งที่ปลูกในดินที่ได้รับปุ๋ยมูลไส้เดือนมากกว่าค่ะ
ต่อไปจะเป็นการสรุปและอภิปรายผลวิจัยนะคะ หนึ่ง ผลการศึกษาคุณภาพของดินด้านความเป็นกรดด่าง ปริมาณไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ของดินในแปลงเกษตร โรงเรียนห้วยยอดพึงวิทยาคาร พบว่าดินใน พบว่าดินในแปลงเกษตร มีปริมาณไนโตรเจนระดับต่ำ มีปริมาณฟอสฟอรัสระดับต่ำมาก และมีปริมาณโพแทสเซียมระดับต่ำมาก มีความเป็นกรดด่างระดับ ห้าจุดห้า แสดงว่าดินมีสภาพความเป็นกรดจัด สอง ผลการเปรียบเทียบคุณภาพของดินก่อนและหลังทำการปรับปรุงดิน โดยใช้มูลไส้เดือนดิน พบว่าคุณภาพของดินหลังการปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน มีปริมาณไนโตรเจนระดับปานกลาง มีปริมาณฟอสฟอรัสระดับสูงมาก และมีปริมาณโพแทสเซียมระดับสูง สรุปได้ว่าคุณภาพของดินหลังการปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยมูลไส้เดือนดีขึ้น มีปริมาณไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมสูงขึ้น ค่าความเป็นกรดด่างของดิน หลังได้รับการปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยมูลไส้เดือน ระดับ หกจุดห้า แสดงว่าดินมี ดินมีสภาพความเป็นกรดอ่อน สรุปได้ว่าดินมีสภาพความเป็นกรดน้อยลง สาม ผลการเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของผักบุ้งที่ปลูกในดินก่อนและหลังทำการปรับปรุงดิน โดยใช้มูลไส้เดือนดิน พบว่าผักบุ้งที่ปลูกในดินที่ได้รับการปรับปรุงดินด้วยมูลไส้เดือนดิน มีความ มีความสูงและจำนวนใบมากกว่า สรุปได้ว่าผักบุ้งเจริญเติบโตได้ดีกว่าที่ปลูกในดินที่ไม่ได้รับการปรับปรุงดิน งานวิจัยนี้เสร็จสมบูรณ์ได้ด้วยดี เนื่องจากได้รับการสนับสนับสนุนชุดตรวจสอบดินภาคสนามสำหรับตรวจวัดปริมาณไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม และค่าความเป็นกรดด่างของดิน จากกลุ่มวิเคราะห์วิจัยพืชปุ๋ย และสิ่งปรับปรุงดิน สำนักวิทยาศาสตร์เพื่อการพัฒนาที่ดิน กรมพัฒนาที่ดิน ในการทำโครงงานครั้งนี้ คณะผู้วิจัย ศึกษาความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาที่ดิน ความรู้เรื่องดินสำหรับเยาวชน และข้อมูลการจัดการดิน จากคู่มือพัฒนาที่ดินอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ต่างๆ เช่น เว็บไซต์สารานุกรมสำหรับเยาวชน เว็บเว็บไซต์ของกรมพัฒนาที่ดิน เพื่อเป็นแนวทางในการทำโครงงานค่ะ